ซอสมายองเนสเห็ดทรัฟเฟิลไม่เคยกินมายองเนสรสชาติแบบนี้ไง
แน่นซอสแน่นเครื่องมันโอเคมันอร่อย
คุณเอาเมนูนี้ไปเข้าไปอยู่ในเมนูเขา
เบื่อกับอะไรเดิมๆใช่ไหม ต้องนี่เลย แค่บีบ จิ้ม ดิป ปาด หอมอร่อยจากทัฟเฟิลแท้และ truffle base เนื้อเนียนรสชาติหวานมันกลมกล่อม ลองเลย
อันนี้หิวใช่ไหมเนี่ย
ไม่หิว
นี่กล้องเขาถ่ายแล้วเนี่ย
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
เออ
Hi
เออ Hi Hello ยินดีต้อนรับเด็กๆนะครับ เข้าสู่ SamHao ลองเรียกเด็กๆแล้วปะ
เด็กๆ เด็กไหนอะ
เด็กๆไงไม่ใช่แบบเรียกเด็กๆอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เวลาไปเที่ยวคาราโอเกะ
ไม่ใช่ ไปเที่ยววันเด็ก
อื
มันจะมีเด็กเราไปยืนแจกลูกโป่งไง
ม แจกถุงลูกโป่ง
ถุงลูกโป่งเออ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามากินไก่ครับ
หิวใช่ไหม
หิว
เออ
อ้าว จริงๆ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
นี่เลยเป็นซอสมายองเนสเห็ดทรัฟเฟิล
อ่า ได้ชิมแล้วใช่ไหม
ชิมแล้ว
เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึก
ครั้งแรกก็แปลก
แปลก
เพราะว่าไม่เคยกินมายองเนสรสชาติแบบนี้ไงทรัฟเฟิลอ่ะเคยชิมเคยกินบ้างนะ แต่ว่าแต่ละที่มันจะมันจะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะกินพวกเห็ดทรัฟเฟิลที่เป็นซอสเป็นซอสสเต็กซอสอะไรอย่างงี้มากกว่า
เป็นซอสสเต็กซอส อ่า มักกะโรนี
อ่า เออ ใช่ใช่ ไม่ใช่ดิ สปาเกตตี้ โอ้โห
อันนี้กูอุตส่าห์ยิงไปนะเนี่ยก็ยังเอออ
กูก็เออ เอออตามนายเทนวิเคราะห์ดีกว่า
ก็ขอกินก่อนนะ
อันนี้คือหิว
หิว ความรู้สึกแรกเลยคือเนื้อ เนื้อสัมผัสอ่ะ จะแบบว่าหนึบหนึบเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เออ มันเหนียวเหนียวมันเหนียวกว่ามายองเนสทั่วไปใช่ป่ะ
มันแบบ เออ texture จะแบบแน่น แน่นซอส แน่นเครื่อง
อืม
กินเข้าไปคำแรกปุ๊บ ติดฟัน
อืมหมายถึงซอส
ไก่
<laughs>
ก็จะมีกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลอ่อนๆ
อ่า
มันก็จะมีกลิ่นมายองเนส
อืม
รสสัมผัสมันเหนียวนุ่มหนุบๆ มันหอมนะ มันหอม มันมัน มันโอเค มันอร่อย
ใช่ แต่ว่ารสชาติที่เด่นมันคือเค็มๆป่ะ
ใช่ มันจะออกเค็มนิดนึง
เค็มไปหน่อย
อืม
สำหรับเป็นเครื่องจิ้มคิดว่าเค็มไปหน่อยเนาะ
ใช่
ปกติทรัฟเฟิลนี่เค็มไหมครับ
ก็ทรัฟเฟิลก็จะมีแบบกลิ่น กลิ่นหอมๆ แล้วก็จะมีรสเค็มนิดนึง
อืม
เออ เท่าที่เคยกินนะ
อันนี้คือจุดเด่นของทรัฟเฟิล แต่จริงๆทรัฟเฟิลมันมีหลายพันธุ์ป่ะ
ใช่
เหมือนเหมือนแบบเหมือนเห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่มี ใช่ มี black truffle มี อ่า white truffle ก็แล้วแต่สายพันธุ์
อ๋อ อ๋อแล้วแต่สายพันธุ์ อันนี้ด้วยความที่นึกนึกเอาเองนะ ด้วยความที่ทรัฟเฟิลมันอยู่ใต้ดินเนี่ย มันเลยหายากป่ะ แล้วราคามันก็เลยสูง
มันหายากด้วย แล้วว่าเวลาหาเนี่ย มันต้องใช้สุนัขดมกลิ่น
สุนัขดมกลิ่น
ใช่
ดมยังไงครับ
ดม
จะกินกินทรัฟเฟิลกินทรัฟเฟิลยังไหนไหนทรัฟเฟิลอยู่ไหน
ไม่ใช่หมา
แน่นอนซอสมายองเนสก็กินกับของทอดป่ะ
ใช่ ของทอด อ่าเฟรนช์ฟราย
อ่า
สลัด
แต่ส่วนส่วนตัวผมอะผมชอบกินมายองเนสกับขนมปัง
ขนมปัง
มีขนมปังไหมมีขนมปังไหม
โยนมาแบบค้อนทอ
คอนทอ
อ่า เป็นไง
เออ เฮ้ยโคตรแม่น
โอ้โห
เอาใหม่อีกรอบนี้
ไม่ได้แล้ว หล่น
ก็วันนี้เราจะมาลองกินกับผักด้วยใช่ป่ะ เห็นมีสลัดอยู่
จะมีสลัดอกไก่
สลัดอกไก่
แล้วก็ไก่ทอด healthy ไปแล้ว
อ่า
อมน้ำมัน
อ่า แล้วอันนี้
อมน้ำมัน
อมน้ำมันกว่า <laughs> มันมีเฟรนช์ฟรายยี่ห้อหนึ่งไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันควรพัฒนาได้แล้ว <laughs> ใช่ไหม
ฟังฟังจากเสียง
อันนี้คือไลน์แมนมาส่งไม่นานนะ
ควรจะแบบว่าเปลี่ยนยี่ห้อเฟรนช์ฟรายไหม
ใช่มันเป็นแบบสิ่งเดียวที่ผมติดเลยนะในไก่ทอดยี่ห้อเนี้ย
งั้นเรามาลองเมนูแปลกๆไหม
ไม่ลองได้ไหม
สลัดผักไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย
สลัดผักไก่ทอดก็คือเอาสลัดรวม
ถ้าเอามากินด้วยกันแล้วราดด้วยมายองเนส
มันเป็นอาหาร healthy ที่ไม่ healthy
ไม่หรือว่าจะเอามากินห่อกับ
ขนมปัง
ขนมปัง
ก็ใช้ได้อยู่
ถ้าใครอยากจะมีแบบกล้ามเนื้อแขน แนะนำขนมปังยี่ห้อนี้เอาเนื้อไก่ออกมา
เอาที่กูกินแล้วหรือเอาอันใหม่
อันแล้วแต่มึงเลย มาเดี๋ยวทำให้ถือไว้
แล้วมึงเอาจานมาทำไมสองอันให้กูถือไว้เนี่ย
ส่วนอกแล้วกันนะ
จะได้ healthy
ไม่มันชิ้นใหญ่ดี โปะเข้าไปชิ้นเบลเลอร์เอามากินเป็นแบบเบอร์เกอร์ อ่ะเรามีเนื้อแล้วเราก็ต้องมีหนัง ทีนี้เราก็เอาผักมา
แล้วก็บีบทัฟเฟิลลงไป
ใช่ อ่า
เฮ้ยเฮ้ยสีสวยสีสวย
อ่าสีสวย
สีสวยอยู่สีสวยอยู่
อยากได้เนี่ยซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศมีไหมมีซอสมะเขือเทศไหม
มีไหมแล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเรา
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เราจะไม่บอกว่า
สองหมื่นนะสองหมื่นสองหมื่นจะเปิดให้
เนี่ย ขอสี่ได้ไหมขอสี่หมื่นได้ไหม
ทำไมไม่หารไม่ลงตัว <laughs> ผมไม่แบ่งไอ้นัดเลยนะ
หารไม่ลงตัวคนละสองหมื่นเนี่ย ไม่แบ่ง
โอเค
วันนี้มันไม่มามันไม่ได้
เออโอเคจับมืออันนี้มันเป็นซีซ่าสลัดนะมันมีชีสผงชีสด้วยนะ
ผมคิดหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อืมมันโดนน้ำแกง
น้ำแกง
เขาเรียกน้ำอะไรวะน้ำสลัด
สลัด
เพื่ออกไก่เพื่อความ healthy
healthy ข้างล่างเราไม่นับ
แล้ว
อ่ะลองดู อืม กัดไม่เจอขนมปังเลย
รสชาติเหมือนไก่ทอดเลยแบบเพื่อน
<laughs> ก็ไก่ทอด ไงบ้างลองมากินกับซอสก็ผักแทนแบบเบอร์เกอร์ตอนเช้าได้ไหม
กูว่าร้านไก่ทอดควรเอาเมนูนี้ไปเข้าไปอยู่ในเมนูเขา
อร่อยใช่ไหม
อร่อยเป็นแบบเบอร์เกอร์แซนด์วิชไก่ทอดมายองเนสทัฟเฟิล spicy and healthy และอกไก่
จำได้ไหม
<laughs> อย่าให้กูพูดอีกรอบนะ
ขออีกที
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวนะแซนด์วิชไก่ทอด
อกไก่
เออเออนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละ
ลอง กินแล้วก็ลองบอกรสชาติคนดูว่า
อืมอืมอืมน้อยเข้ามาเลย
อ๋อบอกว่าเนี่ยสมสมซอสข้างในอะนะ
อืมเออเข้ามาเข้าอ๊บอ๊บอ๊บเลย
มันเคี้ยวเข้าไปดังกึดกึดกึดเลย
สำลัก ผมคิดว่ามันเข้ากันว่ะหนึ่งเลยซอสตัวซอสมัน drop ลงนิดนึง
ใช่
พอมัน drop ลงนิดนึงปุ๊บมันมีความสดชื่นของผักแล้วมันได้ความหวานของซอสมะเขือเทศ
ใช่
มันทำให้รสชาติของซอสทัฟเฟิลเนี่ยผมว่ามันกลมกล่อมขึ้นอันนี้ผมชอบมากกว่าจิ้มของทอดอีกแต่จิ้มของทอดก็คือแบบเบื่อๆเราก็กินได้มันเป็นรสชาติที่แบบใหม่อ่ะ
รสชาติใหม่มันไม่จำเจเหมือนแบบมาจิ้มซอสพริกซอสมะเขือเทศโดยรวมแล้วผ่านไหมครับสิบคะแนนให้เท่าไหร่
ผมให้แปดถ้าเป็นตัวซอสเฉยๆนะถ้าเอามา adapt มันอาจจะได้ถึงเก้าเลยก็ได้
ใช่สรุปเลยแล้วกันว่าซอสเห็ดทรัฟเฟิลถ้าเอามากินเปล่าๆอ่ะไม่ work แล้วก็ไม่มีใครแม่งเอามากินเปล่าๆถ้าลองเอามาแบบ adapt ทำเมนูหลายๆเมนูตัวเนี้ยโอเคแนะนำ
หาซื้อยากด้วยซอสตัวนี้มันจะมีในกูเมมาร์เก็ตและวิลล่ามาร์เก็ตเท่านั้นซึ่งของหมดไวมากแม่นยำที่สุดคือสั่ง Facebook Fanpage ของ Table Number ไนน์ เดี๋ยวขึ้น ไว้ด้านล่างนี้เลย
ด้านไหน
ด้านล่างด้านล่างเป็นฝากช่อง
ถ้าชอบก็เข้ามาดูเออ
เข้ามาดูกันบ่อยๆ เข้ามาคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์บอกเลย
ด่าได้ ด่าได้
แต่อย่าแรงนะ
ใช่
จิตใจหวั่นไหว
มันไปนั่งร้องไห้ปิดช่องหนีไม่เอาไม่เอา
<laughs> ครับยังไงก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะ ด้วยความรักจากใจจริงตลอด แปด ปีที่ผ่านมา
แปดปี เสียงเหินเลย
ไป
แปดปี
ไปไปไป สวัสดีครับ มันหนีไปแล้ว แล้วไปชอบโลกกันกันดิ
ไม่